เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันจะถูกลิงก์กลับไปหาเนื้อหาใน Town Hall ตอนต้นปี ถ้าเราจำกันได้เนี่ย กลยุทธ์หลักของ CRG ปีนี้นะที่คุณนัทได้ให้ไว้นะครับก็คือ4+1นะครับไอ้4ตัวเนี้ยก็เป็นเรื่องของการ เติบโตทางธุรกิจไอ้บวก1ของเรานะครับคือการเพิ่ม efficiency หรือประสิทธิภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% ทีนี้หนึ่งในวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานหรือการลดต้นทุนนั่นเองนะครับ เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับนอกจากเป็นการลดต้นทุนแล้วเนี่ยยังเป็นการช่วยโลกด้วยเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เรามีเรื่องที่ถูกพูดถึงอยู่ในสังคมมากมายเช่นเรื่องการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับการมองหาพลังงานสะอาดนะครับหรือว่าเรื่องความยั่งยืนที่พูดถึงเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วนี้นะครับผมอยู่ที่ KFC Drive Thru ติวานนท์นะครับที่ทำไมต้องมาที่นี่จริงที่เนี่ยเป็นโมเดลร้านที่มีความพิเศษที่เนี่ยนะครับเป็นสาขาโมเดลเลยที่เริ่มต้นการใช้เรื่องของพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนหรือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับที่นำเรื่องของการหาพลังงานทดแทนมาช่วยในการลดต้นทุนของการ operate ร้านนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพี่ตุ้มนะครับพี่ตุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ตุ้มแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับ ครับผมก็ตุ้มนะครับชัยวุฒิโชธนาเขมกุลนะครับก็ทำงานอยู่ฝ่ายก่อสร้างครับผม
ตอนนี้ใครเห็นหน้าพี่ตุ้มอ่ะก็คิดถึงเรื่องแบบเรื่องของ energy saving ไปแล้วเรื่องของการหาพลังงานทดแทนไปแล้ว พี่ตุ้มสนใจเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จริงๆสนใจตั้งแต่ตอนที่เข้ามาทำงานตั้งแต่ CRG แรกๆเลยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าCRG
อ่า
เนี่ยเป็นองค์กรที่ ไม่ได้อยู่ในสารระบบของประเทศไทยเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าเนื่องจากอะไรรู้ไหมเพราะว่า restaurant ด้วยความเป็น restaurant เนี่ยมันมีจริงๆด้วย น้อย ปริมาณการใช้น้อยอย่าง
อ่า
เช่นคือไม่เหมือนอาคารโรงงาน
อ่าใช่
ที่ใช้กันอยู่มีการผลิต
24 ชั่วโมงอ่ะคือพวกนั้นน่ะ
อ่าใช่ใช่
ในภาพใหญ่เขาเห็นกันอยู่แล้วว่านี่คือคนที่
ใช่
consume ไฟฟ้า consume พลังงานเยอะๆแต่ว่า
ใช่ครับ
ร้านอาหารแบบธุรกิจแบบเราเนี่ยอาจจะถูกมองข้าม
ถูกมองข้ามใช่ถูกมองข้ามเลยแต่คราวนี้ด้วยตั้งแต่ปี58มาเนี่ยอาจจะเป็นนโยบายของทางทีมผู้บริหารได้เห็นความสำคัญในจุดนี้ก็เลยเปิดสมัครในส่วนของเรื่องของพลังงานเข้ามา
อ่า อ่า อ่า
พี่ก็เลยพอพี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็พอได้มาทำข้อมูลเนาะก็พอได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย การใช้พลังงานของ CRG เยอะมาก ดิกให้ทายครับว่าประมาณเท่าไหร่พอทราบไหม
เดายากมากเลยไม่ทราบเลยพี่
งั้นเฉลยเลยครับก็คือประมาณ300ล้านบาทต่อปี
300 ล้าน
300ล้านบาทต่อปีซึ่งถ้าเทียบเท่านะครับคือเหมือนเทียบเท่ากับ1อำเภอเลย
โอ้โห
การใช้พลังงาน 1อำเภอหรือ1เขตเลย
อ่า
นะครับเยอะมากหรือถ้าเทียบเท่าเนี่ยเขาเรียกว่าเทียบเท่าจำนวนบอลลูนนะครับในระดับโลกเนี่ยเขาเรียกว่าบอลลูนในการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
โอ้โห อ่า
เท่ากับ100ลูก
ต่อปี
ต่อปี
โอ้ไม่น้อยครับไม่น้อยไม่น้อย
เยอะมาก ใช่ครับอันนี้ถือว่าผู้บริหารเนี่ยได้ต้องตระหนักความสำคัญของจุดนี้มาก
อ่า
ครับจึงเป็นที่มาว่าพี่เนี่ยได้เห็นความสำคัญของมูลค่า ของจำนวนเม็ดเงินเนี่ยที่มันสูญเสียออกไปเนี่ย
อืม อ่า
โอ้โหเยอะมากเยอะมากครับเยอะมาก
แปลว่าจริงๆ CRG เราอะคุยกันเรื่องของความยั่งยืนคุยกันเรื่องของการลดใช้พลังงานเรื่องของ carbon footprint จริงๆตั้งแต่ปี 58ย้อนกลับมาวันนี้ก็7ปีที่แล้วอะเนาะ
58 7 ปีใช่ใช่
โอ้ก็
พี่ก็อยู่ที่พี่7ปีพอดี <laughs> ครับครับ
<laughs> ก็คือได้อายุงานพี่ตุ้มเลยอย่างนี้
อ่าใช่ถูก
พี่ตุ้มผมเข้าใจว่าพี่ตุ้มเรียน เรื่องพลังงานมาโดยตรงด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับพี่จบวิศวกรรมพลังงานครับผมมหาวิทยาลัยรังสิตครับต้องบอกอย่างนี้แต่ก่อนนะพี่ไปเรียนที่ประเทศรัสเซียเนาะ
อืม ครับ
เรียนเกี่ยวกับเครื่องบินแต่คราวนี้พอพี่กลับมาประเทศไทยเนี่ยปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีเรื่องของศาสตร์ในเรื่องของพลังงานเลย
อ่า ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่เปิดประมาณหนึ่งมหาลัยสองมหาลัยเองสองสาขาเองตอนนั้น
อ๋ออ่า
ก็เลยเป็นที่มาว่าพอพี่ได้เห็นข้อมูลเฮ้ยมันเป็นเรื่องเทรนด์ที่มันต้องมีจะมีการเปลี่ยนโลกไปเรื่อยๆ
ครับ
ปริมาณโลกของคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็โลกร้อนเนี่ยมันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆใช่
อ่า อ๋อพี่ตุ้มก็เลยตัดสินใจว่าโอเคฉันจะ โกทางนี้และเรื่องของพลังงานเพราะยังไงสุดท้ายมันเป็นอนาคตแน่
ใช่ ใช่ ใช่แล้วพอเรียนไปปุ๊บมันมีอย่างนี้มันรู้สึกมีความสุข แล้วบอกว่ามัน
ๆอ่า
happy happy ที่แบบเฮ้ยมันเรียนสิ่งที่ทุกคน ยังไม่ทราบแล้วก็เป็นที่ต้องการของโลก
อ่า
อ่าครับครับ
แล้วมันคงมีเรื่องบางอย่างที่แบบเราต้องช่วยโลกนี้ได้ใช่ไหมนี่คือความ
ใช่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 แล้วตอนนี้ถามตรงยังมีความสุขอยู่ในที่ทำจริงๆยังมีความสุข
สุขข้างในโอเค <laughs> ไม่ได้บอกใครใช่ไหมครับ
ไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกใครโอเคโอเค
โอเคแต่ว่างี้
ครับ
ทีนี้อะไรที่ทำให้พี่ตุ้มรู้สึกว่า CRG ถึงต้องแบบลดการใช้พลังงานแล้วพี่ตุ้มเห็นโอกาสหรือว่าเห็นปัญหาอะไรตรงนี้
คือจริงๆแล้วต้องเมื่อกี้อย่างที่เรียนเนาะว่าจากการทำข้อมูลแล้วเนี่ยปริมาณการใช้พลังงานของ CRG เยอะมากเพราะฉะนั้นมันต้องมีเครื่องมือ
เออ
solution ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการลดค่าใช้จ่ายของ CRG
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ที่ผ่านมาเรียกว่า7ปีเนี่ยพี่พยายามหา solution มาตลอดเลยทั้งเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานเรื่องของพลังงานทดแทน
อ่า อ่า อ่า
เอาเข้ามามีบทบาททุกอย่างเลยอันดับแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยเรื่องของการจัดการพลังงานภายในองค์กรสำคัญที่สุดเลยครับ
อ่า ครับ
เพราะว่าเราจะจัดการยังไงเราต้องแบ่งว่าตอนนี้มีนะทำงานในส่วนของแต่ละหน่วยงานเนี่ยทำยังไงเข้ามีส่วนร่วมยังไงเนาะอันนี้จัดการเสร็จปุ๊บเราถึงหา
อ่า ครับ
solution ต่างๆเข้ามา
อ๋อโอเคแปลว่าอย่างแรกอ่ะเรา manage ให้มันใช้ให้ได้น้อยที่สุดก่อนยังไม่ต้องทดแทนหรอกเอาใช้ไปตามปกติแต่ว่าใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดก่อนถูกไหมอย่างแรก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีว่าเราจะลดมันยังไง
ใช่ ใช่จริงๆแล้ว
อ๋อ
จริงๆแล้วที่พี่ทำมานะมันจะมีอยู่สอง way เนาะ way แรกก็คือเรื่องของ
ครับ
การประหยัดพลังงานโดยที่ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่าเรื่องของnon
อ่า
saving
ครับ
non investment อ่า
อ่า non investment
non investment อ๋อโอเคกับ investment เนาะnon investment คือเรื่องของการปรับพฤติกรรมพนักงาน
อ่า
เรื่องของการปิดเปิดไฟเปิดแอร์ง่ายที่สุดเลยกับปรับพฤติกรรมพนักงาน
ง่ายที่สุด อ่า
พอปรับปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีวิธีการอันที่สองคือต้อง investment แล้วต้องมีการลงทุนแล้วในเรื่องของการเอาตัวเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเรื่องของ innovation ต่างๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า แปลว่าผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมพี่ตุ้มคือวิธีแรกเนี่ยมันวิธีการคือไม่ต้องลงทุนอะไรเลยใช้เงินน้อยสุดเพียงแต่ว่าก็ปรับที่พฤติกรรมของพนักงานของคนภายในนี่แหละเช่นปิดไฟปิดแอร์เมื่อไม่ใช้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
แต่ว่าเมื่อวันหนึ่งอ่ะเราทำเรื่องนี้จนมันสุดแล้วมัน save ไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ใช่
เราต้องเริ่มลงทุนเพื่ออย่างน้อยคือ เขาเรียกว่าอะไรหยุดมันลดการใช้ไม่ได้แล้วมันต้องหาพลังงานทดแทนมากกว่าแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ถูกครับ
ซึ่งก็เลยที่นี่แหละที่เนี่ยมันมี solar rooftop อยู่ข้างบน
อ่าใช่ครับใช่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 ครับใช่
ที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับคือ ระหว่างวันเนี่ยที่มีพระอาทิตย์ออกเราก็ได้แสงอาทิตย์มาผลิตไฟมาใช้ในร้านซึ่งมันก็ประหยัดแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราคงลงลึกกันแต่ว่าผมถามพี่ตุ้มกันว่าทำไมพี่ตุ้มสตาร์ทโปรเจกต์เนี้ย
ครับ
ที่สาขาติวานนท์
คือจริงๆแล้วการที่ต้องบอกว่าโปรเจกต์เรื่องของ Solar Rooftop เนี่ยเป็นสิ่งที่สำหรับ CRG นะแล้วสำหรับของ KFC เนี่ยสิ่งที่เกิดยากมากยากจริงๆครับยากกว่าโรงงานหรืออาคารที่ทำจริงๆนะเพราะว่าด้วยหนึ่งในเรื่องของติดเราไม่ใช่เป็นพื้นที่ของเราเองเนาะ
อืม อ่า อ่าใช่สาขาตัวเองในศูนย์
เรามาเช่าเรามาเช่าพื้นที่เพราะนั้นเราต้องดีลกับพื้นที่
อ่า landlord
landlord เสร็จแล้วเราต้องขออนุญาตทั้งการไฟฟ้า
ไปอ่า
ของกระทรวงพลังงานคือขอทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วคราวนี้ยากมากสิ่งที่เราแรกเรามองว่าสิ่งที่ตอบโจทย์คือ
อ๋อ
drive thru ที่ใช้ไฟจากการไฟฟ้า
อ๋ออ่า
คือเราใช้ไฟจากการไฟฟ้าเสร็จปุ๊บเราต้องมีพื้นที่ติดตั้งนะ
อ่าโอเค
ใช่แล้วเพราะนั้นที่เนี่ยถึงตอบโจทย์ครับว่า
อ๋อ
ที่เนี่ยมีพื้นที่ area เนี่ยค่อนข้างเป็นของตัวเอง
อ่า
เป็นของตัวเองแล้วคราวนี้เราด้วยมีพื้นที่ขนาดบนพื้นที่หลังคาเนาะค่อนข้างใหญ่
อ่า
ครับค่อนข้างใหญ่มีพื้นที่ในการที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ย
เพียงพอแปลว่าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมคือปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าไอ้
เพียง
KFC หรือว่าเป็นร้าน ปกติของเราที่อยู่ในศูนย์การค้าเนี่ย
ครับ
เราไม่มีหลังคาเป็นของตัวเอง
ใช่ครับถูก
ใช่ป่ะพอเราไม่มีหลังคาเป็นของตัวเองเนี่ยเราไม่สามารถไปติดได้หรือว่า
ได้ใช่ครับ
พอนี้พอเป็น drive thru แบบนี้คือหลังคาเนี่ยมันก็เป็นร้านเราเราสามารถ manage ได้เองแล้วก็คือโมเดลปกติถ้าเราอยู่ในศูนย์นะครับมิเตอร์เนี่ย
ใช่ครับ
มันมิเตอร์ของศูนย์
ครับ
ซึ่งศูนย์จะมาชาร์จค่าไฟเราอีกทีนึงแต่ว่าเนี้ยคือเราดีลกับการไฟฟ้าโดยตรง
ถูกครับถูกใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ปัญหาแรกๆมีอะไรบ้างพี่ตุ้ม
ปัญหาแรกๆใช่ไหมครับเรื่องของ จริงๆแล้วเรื่องของการติดต่อ landlord พื้นที่ landlord สำคัญมากๆตอนเนี้ย
อ่า
คือเป็นหัวใจเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าเราเองเนี่ยเราไม่ใช่พื้นที่ของเราเองเนาะเราต้องทำการขออนุญาต landlord ซึ่ง landlord เนี่ยเขาก็มีการ หลายๆอย่างมีปล่อยเช่ามีเงื่อนไขการอะไรอย่างเงี้ยการเช่าใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าของเราติดตั้งด้วยระบบของ
มีเงื่อนไข การเช่า
PPA คือให้เขามาลงทุนให้
อ่า อ่า
แล้วเราก็แบ่งผลประหยัดกันเอง
โอเคแปลว่าเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเลย
เราไม่ลงทุนเลยครับอันนี้คือการที่ติดตั้งที่เราไม่ได้ลงทุนเลย
อ๋อโอเคก็ดีคือหมายถึงว่าเราอันเนี้ย
ครับ
เราอ่ะมีบริษัทที่เขาทำเรื่องของโซลาร์เซลล์เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาติดบนหลังเราฟรี
ใช่ฟรีครับ
แล้ว
แล้วก็ทำสัญญากัน
อ่า
ซื้อขายกันว่าเราจะทำซื้อขายกันกี่ปี
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ได้ส่วนลดค่าไฟฟ้าเข้ามากลับมา อย่างเช่นตอนนี้
อ่า
ตอนนี้การไฟฟ้าเนาะ คิดอยู่ที่5บาท
ครับ
ใช่ไหมครับเจ้าเนี้ยก็เจ้าที่ซัพพลายเออร์ที่เราดีลมาได้เนี่ยเขาก็จะ discount จาก5บาทเนี้ยลงมา
อ่า
จำนวนเปอร์เซ็นต์อย่างสมมติ20%ก็ลดมาเหลือประมาณ4 บาท
4 บาท อ่า
นี่ถูกการไฟฟ้าครับซึ่งทำอย่างเงี้ยเป็นระยะเวลาตามที่เรา
อ๋อ
ทำ contract กันไว้
อ๋อโอเคแปลว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าไฟกับไฟฟ้าแล้วเราจ่ายค่าไฟกับซัพพลายเออร์เจ้านี้
ครับ ใช่ ยังจ่ายอยู่ ด้วยความที่พื้นที่ของที่เนี่ยมันปริมาณการติดตั้งอ่ะ
อ๋อ มันน้อย
ไม่มันน้อยใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะติดตั้งในพื้นที่ได้ขนาดไหนเนาะ
อ่า โอเคทีนี้อาจจะปูพื้นเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์ให้กับพนักงานที่หรือว่าเพื่อนๆที่เราดูอยู่แล้วไม่ได้มีความรู้แบบพื้นฐานแล้วก็อาจจะแบบสนใจเรื่องนี้อยู่ก็คือระบบโซลาร์เซลล์มันทำงานไงพี่ตุ้ม
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วระบบง่ายๆเลยครับคือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือรับแสงแดดจากรับแสงเนาะจากพระอาทิตย์ปุ๊บแล้วก็
อ่า
ผลิตเป็นไฟฟ้าออกมาซึ่งไฟฟ้าออกมาเนี่ยเป็นกระแสตรง
กระแสไฟฟ้าอ่า อ่า
กระแสตรงมาปุ๊บมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ
อ่า
เพื่ออินเวอร์เตอร์เนี่ยก็คือแปลงกระแสไฟฟ้าจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับ
สลับ
ซึ่งกระแสสลับคือกระแสที่ใช้กับบ้านเรือนของเราเองนะครับซึ่งก็ระบบก็มีอยู่แค่นี้เองครับซึ่งของเราเนี่ยเป็นระบบ
ครับ
on grid ก็คือรับมาปุ๊บใช้เลยไม่ได้มีการกักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ครับ
อ๋อ อ่า โอเค อ่าคือขยายความนิดนึงก็คือไอโซลาร์เซลล์ปัจจุบันนี้มันมี2ระบบก็คือมี
สองระบบ
off grid กับ on grid เนาะ
on grid ใช่ระบบ
ไอที่เราใช้คือ on grid หมายความว่าผลิตได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้น
แค่นั้นเลย
ถ้า ผลิตได้เยอะกว่าความต้องการที่ใช้มันก็จะสูญเสียไปเปล่าๆทำอะไรไม่ได้
ใช่ถูกครับถูกถูก
นะแต่อีกระบบที่เรียกว่า off grid เนี่ยมันก็คือผลิตเท่าไหร่เอามาเก็บไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยๆดึงมาใช้
ถ้ามาใช้ถูกครับ
ทีนี้ off grid กับ on grid มันจะมีเรื่องของการลงทุนเนาะเรื่องของความเหมือนซึ่ง
ใช่ใช่
ช่วงหน้าจะเหมาะกับ on grid เนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทีนี้พี่ตุ้มบอกว่ามันช่วย save
ครับ
ยังไงพี่ตุ้มพอมีตัวเลขไหม
เออจริงๆที่นี่นะติดตั้งมาประมาณ <coughs> หนึ่งปี3เดือนละ นะครับซึ่งจริงๆเราได้ผลประหยัดเนี่ยประมาณ1ปีเอาถ้าเรียกว่า1ปีเต็มละกันเนาะเออได้ประมาณนะถ้า1ปีนะตัวเลขประมาณเลยนะครับประมาณ45,000ต่อปี
อ่า ต่อปีไอ้ก็ฟังดูตัวเลขแบบ
ก็มันน้อยๆใช่ไหม
อาจจะน้อยใช่ไหม
น้อยๆจริงๆอันเนี้ยเป็นอย่างที่บอกว่าจริงๆเรามีการแชร์ผล saving กับทางซัพพลายเออร์ครับแต่ถ้าเราติดเองเนี่ยนะได้ประมาณแสนกว่าบาทต่อปี
อ่า อ่า
อ่าใช่ใช่
คือแต่ว่าก็พูดอย่างนี้ว่า45,000ดูไม่เยอะแต่เราไม่ต้องลงทุนนะ
คือไม่เยอะ ใช่ใช่ครับไม่ต้องลงทุนเลย
คืออยู่ๆเหมือนเราได้เงินเพิ่มขึ้นมา 45,000 ต่อปี
ใช่ใช่
ล้านเดียว 45,000 ถ้า10ล้านก็400,000 กว่าแล้วนะ
ถูกครับใช่ครับใช่ใช่
ถูกไหม มันก็อาจจะเป็นโมเดลเล็กๆเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องลงทุนเราไม่ได้เสียอะไรเลยแล้วเราประหยัดไปมันอาจจะเล็กน้อยแต่มันก็ช่วยได้
ใช่ ใช่ ใช่ครับถูกครับ
ครับ จริงๆนอกจากโซลาร์เซลล์แล้วอ่ะมีอีกอย่างด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูอยากไปดูโซลาร์เซลล์ก่อน
ได้เลย
เราไปดูกันได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลย
พี่ตุ้มไปพาไปแนะนำหน่อยเนาะ
ได้ยินดีครับยินดีครับเดี๋ยวพานำชมครับ
โอเคครับ คงไม่ขึ้นไปดูไอโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงแล้วก็ป้องกันอันตรายหลายๆอย่างด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนประกอบหลักอันนึงที่สำคัญมากๆแหละอย่างที่พี่ตุ้มบอกว่า
ใช่ครับใช่ใช่
ข้างบนอ่ะมันผลิตเป็นกระแสหลัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมเป็นกระแสตรงเป็น DC อ่ะทีนี้คือที่ทำอะไรครับพี่ตุ้ม
ใช่ใช่ครับ ก็จริงอย่างที่แจ้งเนาะก็คือเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับรับแสงมาเนาะเป็นกระแสตรงนะครับมาปุ๊บมาที่นี่ปุ๊บเลยครับนี่อันเนี้ยอินเวอร์เตอร์ เขาเรียกว่าหัวใจหลักของตัวระบบนี้เลย
ระบบโซลาร์เซลล์
ใช่อินเวอร์เตอร์นี้หัวใจหลักเลยใช่ครับก็คือ
คืออินเวอร์เตอร์นี่เลย
พอรับแผงมาปุ๊บแผงเนี่ยก็จะเข้ามานะครับปุ๊บกระแสตรงมาครับปุ๊บกระแสตรงก็มาเปลี่ยนเนี่ยเป็นกระแส
มาแปลงไฟ
เป็นกระแสสลับครับมาตรงนี้ปุ๊บมาผ่านออกมาครับมาเข้ามิเตอร์อันเนี้ยเป็นมิเตอร์ท
อ๋อี่
เราคิดไฟกันแล้วก็เข้าไปที่ร้านขอย้ำนิดนึงก็คือเรื่องของตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยครับของเราเนี่ยใช้ขนาด36กิโลวัตต์เนาะตัวนี้ใช่
36กิโลวัตต์เนี่ยพนักงานอาจจะอะไรวะ
มันเท่าไหร่ใช่
พูดให้เข้าใจอย่างนี้แล้วกัน36หน่วย
36 หน่วยประมาณนั้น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 ครับ
ต่อชั่วโมง คือคำว่ากิโลวัตต์อาวใช่ไหมคือต้องเหมือนกิโลวัตต์อาวหมายถึงว่า
ใช่ถูกถูกถูก
มันจ่ายกระแสไฟได้เนี่ย36หน่วยใน1 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะอะไรเข้าใจกันระบบเนี่ยมันมีแค่โซล่าข้างบน
ใช่ ครับ ประมาณนี้
รับแสงมาแปลงเป็นกระแสไฟกระแสตรง
ใช่ครับ
มาหาอินเวอร์เตอร์แปลงให้เป็นกระแสสลับ
ใช่ใช่
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้กระแสสลับนะครับแล้วก็เข้าสู่มิเตอร์เข้าสู่ในร้านใช้งานต่อไปโอเคที่เนี่ยข้างบนอ่ะมันเป็น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับถูกถูกครับ
on grid นะแปลว่าถ้าวันไหนไม่มีแดด ก็จะใช้ไฟของการไฟฟ้าปกติใช่ไหม
ใช่มันก็จะ synchronize กันเขาเรียกว่ามันจะมาพร้อมกันนะ มันไม่ใช่แบบว่าระบบเนี่ยเฮ้ยมาทั้งโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วหมดพอหมดปุ๊บแล้วดับเลยอะไรไม่ใช่
ครับ
มันจะขนานกันจ่ายขนานกันไปเรื่อยครับ
คือถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เราผลิตได้เยอะสมมุติอันนี้สมมุติว่าเราใช้ไฟอยู่100
อันเนี้ย30อ่ะสมมา 30
เอามาทั้ง30เราใช้ไฟการไฟฟ้า 70 ถ้าวันไหนแดดน้อยไฟฟ้าแดดลงไปเหลือสัก20ไฟฟ้าก็จะเติมมันเป็น 80 เท่านั้นเองนะครับ
การไฟฟ้า70ถูกครับถูก 80ถูกครับใช่เลยใช่ครับจริงๆมันมีแอปพลิเคชันนี้นะเวลาดูนี่นะครับแอปพลิเคชันที่ดูโดยตรงนะครับก็อันนี้ของเราก็จะมีหลายๆ site ที่เราติดตั้งมานะครับส่วนของตัวติวานนท์โอเคพอเข้ามาปุ๊บเห็นไหมครับว่าจริงตอนนี้เนี่ยเราใช้ไฟทั้งหมดนะครับ
48หน่วย
48หน่วยปุ๊บ
วันนี้คือวันที่เรามาถ่ายเนี่ยมันมีฝุ่น PM
ฝุ่นโอ้ย PM เยอะมากหนามากเลยครับปุ๊บคราวนี้เราผลิตได้16นะครับแล้วก็เราเอาเข้าจากการไฟฟ้าเข้ามา32ครับรวมกันเป็น48นะครับตัวนี้
ทึมๆนะครับ แปลว่าถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยคือ1ใน3นะ
1ใน3
ใช่ไหมนี่คือ1ใน 3นะครับ
ใช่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 ครับ
ทีนี้แผนต่อไปของเรื่องของโซลาร์เซลล์ นอกจากสาขานี้แล้วมีตอนนี้มีกี่สาขาพี่ตุ้ม
คือตอนนี้จริงๆแล้วณปีที่แล้วนะครับก็คัดออกแต่ปีแล้วปี22เนาะจริงๆตอนนี้เรามีทั้งหมดKFC Drive Thru 7 สาขา
7 สาขา
7 สาขาบวก โรงงาน CRGM
อ๋อโอเคโอเคที่โรงงานเนี่ยตั้ง
ใช่คือ โรงงานเนี่ยโรงงาน
ลงโดดเลย
CRGM เนี่ยถือว่าเป็นโรงงานแรกแล้วเราก็มีกระบวนการมีกำลังการผลิตที่เยอะมาก233กิโลวัตต์
โอ้ โห
233คืออันนี้ยังแค่30นะที่นู่นน่ะ
200
200
ต่อวัน
ใช่ถูกเพราะนั้นอ่ะเวลาเรา
หูย
ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะมันจะเต็มไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์หมดเลยครับแบบจะเป็นภาพที่แบบว่า
อิ่มอกอิ่มใจสำหรับคนที่แบบ
เยอะมาก ใช่
รักโลกอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้
ใช่ใช่แบบว่าถูกต้องเลย
เพราะว่าจริงๆพื้นที่โรงงานเราอะ ถ้าเราไม่ทำเรื่องเนี้ยข้างบนมันก็เป็นหลังคาเปล่าๆที่รับโด่งรับแดดกันความร้อนกันฝนไปแต่ว่ามันก็เป็นการ
ถูกใช่ใช่ ใช่ ใช่
optimize พื้นที่อย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีทั้งหมด7สาขาบวก1โรงงาน
อ่า
ปีนี้ครับเราจะมีเพิ่ม10สาขาเหมือนกัน Drive Thru KFC Drive Thru 10สาขา
อ่า
บวก1โรงงานเหมือนกัน เป็นโรงงานครัวกลางปทุมธานีสามโคกครับเป็นของสลัดแฟคทอรี่
อ๋อ สลัดโรงงานสลัด
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้น100 130K ประมาณ 130 ถึง
อ่า
140K ที่นั่น
แปลว่าจบปี 2023 เนี้ยเราจะมี 17 ไดทรู
ครับ
2 โรงงาน
ถูกครับ
เมื่อกี้เราคุยกันว่าที่นี่ก็มีแผนนอกจากหลังคาลงด้วยมีอย่างอื่นด้วยทำไมพี่ตุ้ม
ใช่จริงๆแล้วที่เนี่ยด้วยความที่มี location ที่ดีก็คือมีบริเวณรอบๆเนาะเราจะทำเป็น car park ซึ่งไอตัว
มีพื้นที่รอบๆเยอะ
car park เนี่ยเราทำเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ
อ่า
ซึ่งอันนี้มันจะขยายกำลังการผลิตของที่นี่ได้เลยใช่
คือ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นพื้นที่โล่งๆไม่ได้มีหลังคา
ใช่ครับใช่
แผนพี่ตุ้มก็คือทำหลังคาซะ
ทำราคาแล้วก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์ไปครับ
อ๋อก็คือเอาเพียงหนึ่งเราได้ประหยัดพลังงานนะ
ใช่ครับ
สองลูกค้าได้ที่จอดร่ม
ลูกค้าได้ถูกครับใช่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 
ผมก็เป็นการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า
ใช่ก็คือจะขยายผลจากที่นี่เลยครับขยายกำลังผลิตไปเลยจาก36อาจจะเป็น60ก็ได้
double โอเค
double ไปเลยครับผมที่นี่นะ
ได้เลยโอ้โหผมว่า ในมุมคนที่แบบสนใจเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนก็ถือว่าอิ่มอกอิ่มใจที่แบบเรา บริษัทที่เราอยู่
ใช่
องค์กรที่เราทำงานด้วยมีโมเดลแบบนี้แล้วก็มีแนวคิดคล้ายๆเรา
ใช่ก็สมัยก่อนนะเขาจะเรียกว่าเฮ้ยมาที่เนี่ยเขาเรียกว่ามากินไก่พลังงานแสงอาทิตย์กินไก่ทอดพลังงานคือกิน KFC พลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันจะ
คือไม่ได้เอา KFC ไปทอดกลางแดดนะ
ไม่ใช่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 เราใช้ไฟ
แต่ว่าแบบใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์
ใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ครับ
จริงแล้วที่เนี่ยนอกจากโซลาร์เซลล์แล้วยังมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมพี่ตุ้มจะนำเหนอ
โอ้ยมีครับมีครับผลเขาเรียกว่าผลได้จาก innovation ก็คือมีตัวโซลาร์เซลล์เนาะแถมยังมี Smart VSD ด้วยครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าน่าจะเห็นผลมากกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ
ได้ได้ ได้
ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญตัวหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยค้างไว้คือตัวว่า VSD
ใช่ครับ
คนฟัง VSD คืออะไรพี่ตุ้ม
จริงๆแล้วเจอคำถามมาเยอะมากเลยจริงๆจริงๆแล้วมันเป็นภาษาเขาเรียกว่าตัวย่อแล้วกันเนาะ
อ่า
ตัว V เนี่ยSD เนี่ยเขาเรียกว่า variable speed drive
อ่า
variable คือ
ปรับเปลี่ยนได้
ปรับเปลี่ยนได้
อ่า
speed ก็คือความเร็ว
อ่า
drive คือเขาเรียกว่าตัว inverter นั่นเอง
อ่าโอเค
inverter คือตัวแปลงกระแสนั่นเองนะครับจริงๆนี่อันนี้คือเรื่องหน้าตาของตู้นะครับเนาะของตัว VSD
อ่า มันอาจจะมี detail เยอะแยะนะครับ
detail ตัวนี้มาปุ๊บนะครับตัวนี้จริงๆ
เป็นเชิงเทคนิค
ในส่วนนี้ก็จะแบ่งจริงๆหลักมีอยู่3 part นะครับมีตัว
ครับ
off off on off แล้วก็ตัว manual auto
อ่า
อันนี้จริงๆมันเป็นส่วนของหลักการทำงานเนาะโอเคครับจริงๆเดี๋ยวเรามาดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง
โอเค ได้
นะครับขออนุญาตเปิดตู้นิดนึง โอเคครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นสภาพภายในของตู้ตัว
อ่า
VSD เนาะจริงๆตัว
ครับ
VSD เนี่ยก็คือตัวนี้ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลย
อ่าโอเค
ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว VSD ก็คือตัวที่ปรับเปลี่ยนเนาะ ลักษณะของตัวความเร็ว
จริงพูดถึงไอตัว VSD เนี่ยมันคือตัวฮูดดูดควัน
จริงๆต้องบอกงี้ก่อนเมื่อกี้อาจจะอธิบายในส่วนของทำไมเราต้องเอาตัวนี้มาเนาะจริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ย
ใช่ไหมหรือว่ามันคือ อ่า
hood เนี่ยปกติที่เนี่ยครับ จะเปิด hood ตัวดูดอากาศเนาะตัว exhaust up exhaust และ
ครับ
make up เนาะ
อ่า
เปิดตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิดเลยเพราะนั้นเหมือนพัดลมอะครับเปิดเบอร์3 ตลอดเลยเวลาสอดเวลาตลอด100% เลยเพราะนั้นเวลาที่ไม่มีลูกค้าเนี่ยก็คือเขาก็เปิดตลอดเวลา
อ่า อ่า อ่า
จะไม่มีออเดอร์จะไม่มีการทอด
จะไม่ได้ทอดจะทอด
จะทอดหรือไม่ทอดก็ต้องเปิดตลอดเวลาใช่เพราะนั้น
ก็เปิดต้องเปิดไว้ คือ
เราจึงเอาตัวเทคโนโลยีเนี่ยตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเข้ามา
อืม อ่า
ในการที่จะลดรอบมอเตอร์
ไอที่ดูดควันขึ้นไปเนี่ย
ใช่
คือถ้าทอดไม่ได้ทอด
ให้
ก็จะแบบเบาหน่อย
เบาหน่อยใช่ให้มันเป็นเบอร์2เบอร์ 1 ลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่จริงๆที่ความที่
เบอร์หนึ่ง
smart ของมันก็คือเราตัวเนี้ยเรา track กับเตาทอดไฟฟ้า
อ๋อโอเค
สมมติว่าของเราเนี่ยมี3 4 5เตาเนี่ยปุ๊บเนี่ย
อ่า
ปุ๊บเราเอาตัวเนี้ยไป track สมมติถ้ามีการเปิด5เตานะครับ
อ่า
ให้มันเปิดเลย 100%
ทำงาน100%
100%
อ่า
สมมติเปิด4เตาปุ๊บทำงาน 90%
80% 90%
ใช่ก็คือลดหลั่นลงมา
มันก็จะแปรผันไปตามจำนวนเตาที่เราใช้งาน
ไปตาม ที่ใช้งานใช่ครับถูกต้อง
คือเอาอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วมันปิดคงมีคำถามว่าแบบเฮ้ยก็ไม่ใช้ก็ปิดสิ คือต้องบอกว่าบางทีมันปิดไม่ได้มันปิด 100%ไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องการหมุนเวียนอากาศแล้วก็
ถูกต้อง ใช่ครับถูก
น้ำมันอ่ะ
น้ำมันกลิ่น
เราไม่ได้ปล่อยให้เย็นมันก็มีการอุ่นน้ำมันตลอดทีนี้
ใช่ใช่ใช่ มีควันมีกลิ่นตลอดเวลาถ้าสมมติปิดนะครับ
นะว่าไอตัวควันไอตัวที่ดูดอากาศครับก็ต้องดูดเรื่อยๆจะดูดเบาเมื่อมันมีการทำความร้อนน้อยลง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ก็ใช้ไฟน้อยลงอันนี้ก็คือการประหยัดที่พี่ตุ้มบอกว่ามัน
ใช่
smart เมื่อกี้มันคือมันไป track ว่าเราใช้เตากี่เปอร์เซ็นต์แล้วกันเราใช้ load ของเตาเท่าไหร่
ใช่
ไอ้พัดลมเนี้ยมันก็จะแปรผันไปตาม load ที่เราใช้
ใช่ครับอันนี้ อย่างสาขานี้นะครับจริงๆแล้ว ถือว่าการใช้งานที่ถือว่าดีมาก
อ่า
แล้วก็จริงๆถ้าผลประหยัดนะที่นี่ประมาณ5,000-6,000 บาทต่อเดือน
ปีหนึ่งก็12,000
ใช่ใช่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะแต่ละสาขาไม่เท่ากันเนื่องจากอยู่ที่ปริมาณยอดขายแต่ละสาขา
อ่า
อันนี้จะบอกว่าถ้าสมมติว่ายอดขายไม่ดีเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้เยอะครับ
อ๋อโอเคเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนลงมา
ใช่
แล้วก็พอเตาไม่ได้ทอดเราก็ไม่ต้องไปเปิดไอ้ฮูด100%
ใช่ครับ ถูกครับใช่ครับ
มันก็จะ drop ค่าใช้จ่ายลงมา
ถูกถูกอันนี้จะช่วยเขาเรียกว่ามันจะสัมพันธ์กับ
ยอดขาย
ยอดขายถูกถูกครับ
อ่า
สิ่งที่ผ่านคืออย่างนี้เลย
มันเป็นตัวช่วย balance ระหว่างค่าใช้จ่ายกับยอดขายให้มันสัมพันธ์กันมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันมี
ถูกครับใช่ใช่
ถ้าเราไม่มีตัวนี้ทำอย่างนี้ถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ยแม้ว่าร้านจะยอดขายไม่ดีอีพัดลมนี่ก็จะทำงาน100%ตลอดเวลา
ถูกยังไงก็ต้องทำงานตลอดเวลาใช่
แต่พอเราอันนี้ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยยอดขายไม่ดีพัดลมทำน้อยลง
ใช่ครับ
เราทอดไก่น้อยลงพัดลมน้อยลง
ใช่ ใช่
แต่กี้ก็คาดหวังให้มันทำงาน 100% ตลอดนะคือ
ถูกเพราะยอดขาย
ร้านขายต้องดีนะ
ยอดขายดีอันนี้เป็นแค่ส่วนเสริมไม่ใช่ครับส่วน
<laughs> ก็ทำให้เราใช้พลังงานได้คุ้มค่ามากขึ้น
แล้ว แล้วยิ่งถ้าเป็นไดทูนะครับช่วง บางที่เนี่ยในช่วงดึกๆเนี่ยไม่มีลูกค้าเลย
อ่า อ่า
อันนี้จะช่วยได้เป็นอย่างมากเลยครับ
อ้าว
ช่วยได้เป็นอย่างมากเลยเพราะเผื่อประมาณตี 3ตี 4ตี 5เนี่ยโอ้ยบางครั้งตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย
อ๋อเหมือนร้านที่แบบเปิด24ชั่วโมงอ่ะไม่มี
แต่คือบางสาขาก็ดีนะครับบางสาขาปิดเลยครับดีดีมากเลยสาขาปิดเลยนะครับ
อ่า โอเค
อืม
ผมว่าก็เป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็มันเหมือนเป็นตัวเล็กๆเนอะพี่ตุ้มบอกตัว 5-6 พันแต่ว่าอย่าลืมว่าเรามี KFC กี่สาขา
อุ๊ยเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ปะแล้วมัน 5-6 พันทุกสาขา
ใช่ ใช่
รวมก้อนเล็กๆรวมมันก็เป็นก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่
ใช่
KFC ใช่ไหมพี่ตุ้ม
จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนาะตัวที่เราทำ innovation ไปครับตอนนี้เราทำกับ KFC ไปเนี่ย
เป็นก่อนอ๋อ
60 สาขา
โหอ่ะ
เราทำไปแล้วครับ60สาขาครับสิ่งที่เราทำมานะ60สาขา
แล้วก็จะขยายต่อไป
ใช่ใช่ซึ่งปีนี้เราก็คิดว่าน่าจะ50-60เหมือนกัน KFC ไปต่อครับไปต่อแต่จริงๆเรามี
อ๋อ
volume เยอะมาก
แล้วมีแผนจะไปแบรนด์อื่นไหมครับพี่
มีครับมีครับเราไปเป็นญี่ปุ่น
อ่า
คาซิยะโอโตยะ
สไตล์ของทอดเนาะ
สไตล์ของทอดเลยครับเห็นได้แต่จริงๆ
อ่า
เรามีตัวหนึ่งก็คืออย่างไทโชเลสอร่อยดีอะไรเงี้ยที่สามารถที่จะไปได้ไปหลายๆแบรนด์ได้เหมือนกันครับแต่คราวนี้เงื่อนไขในการที่จะ
อ่า อืม
track เนี่ยอาจจะต่างจากของ KFC
ผมก็จะถามเพราะว่าอันเนี้ยเรา track จากเตาไฟฟ้าแล้วว่างั้นสัญญาณไฟฟ้ามันคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ ใช่ใช่
ที่ถ้ามันเป็นเตาแก๊ส
ครับ
มันสามารถทำงานได้ไหมพี่ตุ้ม
อันนี้ในปีนี้นะครับเรามีตัว target ว่าเราจะขยายไปแล้วเราจะเอาตัวที่เป็นตัว temp sensor ตัว smoke sensor เนี่ยเข้ามามีบทบาท
อ๋อ มาจับแทน
ใช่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 
ก็ครบถ้วนสมบูรณ์กับสาขานี้นะครับพี่ตุ้มที่
ครับ
ข้างบนมี solar rooftop ที่เอาพลังงานแดดมาใช้ลดค่าใช้จ่ายค่าไฟให้กับร้านนะครับแล้วก็ข้างหลังยังมีตัว Smart VSD ที่ปรับการทำงานของ hood ให้มันสัมพันธ์กับค่าการใช้งานจริงๆเรายังมีโมเดลอื่นที่จะพาไปดูหลังจากนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ้มเบื้องต้นก่อนแต่เราไปด้วยกันนะ
ใช่ ได้ได้ได้
เราไปดูที่ โรบินสันราชพฤกษ์เนาะร้าน KFC เหมือนกันที่
อ๋อสาขาKFC โรบินสันราชพฤกษ์อ๋อโอเค่ครับตรงนี้น่าสนใจ
ใช เป็น โมเดลที่เป็น Green Store
ครับ
ว่ามันมีความน่าสนใจยังไงมันอาจจะมากกว่าเรื่องของ Energy Saving และเป็นเรื่องของการดีไซน์ร้าน
อืม
ผมว่าอันนั้นน่าสนใจมากเดี๋ยวพาไปชมนะครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับที่ KFC โรบินสันราชพฤกษ์ครับ
ครับผม